มาต่อกันที่ข้อเกร็ดหิมะนะคะ อันนี้ติวสอบเข้าม หนึ่งนะคะ เน้นไปที่จุฬาภรณ์กับกิฟเต็ดทั้งสองอย่างเลยนะคะ เป็นการวัดความเข้าใจเกี่ยวกับมุม พี่การันตีว่าออกแน่นอนเรื่องมุมนะคะ เกล็ดหิมะมีรูปร่างแตกต่างกันไป ตามอุณหภูมิและการกระจายตัวของความชื้น มีอุณหภูมิอยู่ระหว่างลบยี่สิบถึงลบสิบองศา ทำให้เกิดเกล็ดหิมะที่มีรูปร่างคล้ายดาว เขาบอกว่าเลโอวาดรูปเกล็ดหิมะซึ่งเป็นรูปที่มีแกนสมมาตรหกแกน หนูต้องเข้าใจเรื่องแกนสมมาตรด้วย มาประยุกต์กับเรื่องมุมนะคะ ซึ่งแกนสมมาตรเนี่ยจะแบ่งส่วนต่างๆเนี่ยให้เท่ากันอยู่แล้ว อันนี้คือเรื่องแกนสมมาตร โอ้โหนะคะ จะแบ่งส่วนต่างๆนะคะของรูปนะคะให้สมมาตรหรือให้เท่ากันอยู่แล้ว สามแกนใช่ไหม สี่ ห้า หก หกแกนนะคะ โดยที่ตรงเนี้ยนะคะ ตรงเนี้ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีค่าเท่ากับ แปดสิบ องศานะคะ หนูต้องเข้าใจเรื่องมุมก่อนว่ามุมเนี่ยถ้าเป็นมุมฉากตรงเนี้ยที่พี่แนนแรงเงาตรงเนี้ยมุมฉากตรงเนี้ยรวมกันต้องได้ เก้าสิบ องศา แล้วแกนสมมาตรเนี่ยมันแบ่งทุกๆส่วนให้เท่ากัน ฉะนั้น เก้าสิบ แบ่งออกเป็น สาม ส่วนก็จะได้ส่วนละ สามสิบ องศาน้องๆ ฉะนั้นนะคะ น้องๆรู้แล้วว่ามุมเล็กๆไอ้ตรงเนี้ยสีเขียวๆตรงเนี้ยมีค่าเท่ากับ สามสิบ องศา แล้วนี่แบ่งมุมเท่ากันใช่ไหม แสดงว่ามุมเขียวๆตรงเนี้ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้ารวมสองมุม แปดสิบ ถ้ามุมเขียวๆก็ สี่สิบ คิดตามทันไหมเอ่ย อ่ะ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาลูก ฉะนั้นสีเขียวสองอันเอาไปแล้ว สามสิบ กับ เจ็ดสิบ ฉะนั้นสีเขียวเล็กๆเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่น้องๆเอ๋ย ก็เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ มาลบกับ สามสิบ แล้วก็ลบกับ สี่สิบ นะคะ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะน้องๆ หนึ่งร้อยสิบ องศา แสดงว่ามุมเขียวๆตรงนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ องศา อ่า โอเคนะคะ เนื่องจากเราได้มุมตรงนี้แล้วนะคะ มุมตรงนี้แล้วว่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ องศา หลายคนต่อทำจากพี่แนนต่อจากนี้ได้แล้ว แต่หลายคนถ้ายังไม่ได้น้องดูเขาถามถึงตรงนี้นะคะ เขาถามถึงมุมตรงนี้ มุมข้างนอกตรงสีส้มนะ โอเคนะนี่หนูดูนะ ตรงนี้หนูได้หนึ่งร้อยสิบใช่ไหมเนี่ย ตรงสีเขียวเนี่ย ตรงเนี้ยได้หนึ่งร้อยสิบ ถ้าตรงนี้หนูได้หนึ่งร้อยสิบนะคะ ตรงนี้หนูก็ได้หนึ่งร้อยสิบเหมือนกัน แล้วสองมุมตรงเนี้ยที่หนูเห็นตรงเนี้ยเนี่ย มันคือทั้งหมดเนี่ยเป็นรูปวงกลม รูปวงกลมนะคะ รวมกันได้กี่องศาหนู รูปวงกลมรวมกันได้กี่องศา รูปวงกลมรวมกันได้กี่องศา สามร้อยหกสิบ อ่ะ อันนี้มีความรู้แล้วนะคะ มุมรอบจุดศูนย์กลางวงกลม สิ่งที่พี่แนนเขียนเนี่ยคือสิ่งที่หนูจะต้องรู้ในข้อนี้นะคะลูก ฉะนั้นนะคะ หนูจะเห็นว่าตรงนี้เหมือนมีสามมุมนะคะ มุม A ด้วยใช่ไหมคะลูกนะ พี่ขอมาต่อตรงนี้นิดนึงนะคะนะ ตรงนี้วงกลมก็จะมีมุม A บวกกับ หนึ่งร้อยสิบ บวกกับ หนึ่ ร้อยสิบ จะได้เท่ากับสามร้อยหกสิบ ก็คือเป็นรูปวงกลมนะคะ ฉะนั้นหนูหา A ออกมาค่ะลูก A เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งร้อยสิบ บวกหนึ่งร้อยสิบ ก็เป็นสองร้อยยี่สิบ น้องๆ โอเคไหมคะ สองร้อยยี่สิบ เท่ากับสามร้อยหกสิบ ฉะนั้นมุม A ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ สามร้อยหกสิบ ลบกับสองร้อยยี่สิบ มีค่าเท่าไหร่เอ่ยลูกนะ ศูนย์นะ สี่ลบอ่าหกลบสองเหลือสี่นะคะ ก็หนึ่งร้อยสี่สิบ คำตอบของ A ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบ โอเค เห็นไหมคะ น้องๆ ง่ายมาก แค่หนูต้องมีความรู้เรื่องมุมภายในรูปสามเหลี่ยม แล้วก็มุมจุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะ ถ้าพี่แนนสอนแล้วหนูเข้าใจนะคะ ต้องการติวสอบเข้ามหนึ่งนะคะ ให้ได้ทำข้อสอบให้ได้เหมือนที่พี่แนนสอนนะคะ ก็สามารถอ่า inbox เข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาเลยนะคะ สมัครได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ๆทีมงานช่วยกันตอบอย่างรวดเร็วนะคะ ก็ถ้าคลิปของพี่แนนมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อทบทวนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ